เห็นป่ะบอสลากขึ้นมาอย่างนี้
เห็นป่ะบอส เราบอกแล้วว่าเต้นมันไม่ work ฉันว่าเราแข่งร้องเพลงแทนดีกว่า แล้วเรายังพอมีเวลาโอเคป่ะ
ตรงนี้ต้นเหมือนพยายามทำท่าเหมือนของเขาไปเลย เหมือนแบบพยายาม ตีพยายามที่จะตีลังกาออกไป แล้วเบน ไม่ใช่ต้องอยากลาพอเหอะไปพักไป นะ ปอด้วยปอด้วย ปอด้วยอ่ะไปสองคนนี้ไป สองคน เร็ว
เห็นป่ะบอส บอกแล้วว่าเต้นมันไม่ work ฉันว่าเราอะ ร้องเพลงแทนดีกว่า เปลี่ยนเถอะเรายังพอมีเวลาโอเคป่ะ
ทำไมปั๋มยอมแพ้ง่ายอย่างนี้อ่ะ
โอเคป่ะทุกคนจริง
จริงเหมือนเดิมเหมือนเมื่อกี้จังหวะอื้อเหมือนอื้ออ่ะ
ยังไม่
จริง
จริง
มองตรงนี้เลยนะมองจุดเดียวนะ
เปลี่ยนเถอะเรายังพอมีเวลาโอเคป่ะหันไปถามเพื่อนเอาใหม่เปลี่ยนเถอะ
ปรับเสียงดังเลยนะคะ
คือเกตไม่นั่งอยู่หรือว่ายืนอยู่
นั่ง
นั่งเลย
เลย ไป
แล้วเก็บจริงด้วยนะคะ
เห็นป่ะบอสไปเร็ว
เห็นป่ะบอส บอกแล้วว่าเต้นมันไม่ work ฉันว่าเราอะแข่งร้องเพลงแทนดีกว่า เปลี่ยนเถอะ เรายังพอมีเวลา
จริง
ยัง
โอเคป่ะ
จริงจริงเอางี้เลยจริงต้องพวกเราอย่างนี้เลย
จริงพวกเรา
จริง นิ้วเต็มเสียง
ไปบอสต่อ
มันกลับไปที่โกดังอ๋อบอลลากกลับไป
ลากปั๋มมาเลย งดปึ๊บ
คน
ลากมาอยู่ตรงกลางจากตรงที่เราอยู่ฝั่งนู้นเราลากมาอยู่ตรงกลางตรงเวทีเลย
ทำไมปั่ม
ลากมาตรงกลางเวทีปึ้ง
ต้นก็ไปออกกำลังกายที่อื่น
ทำไมปั๋มยอมแพ้ง่ายอย่างเงี้ย
ไม่ได้ยอมสักหน่อยก็เห็นอยู่ว่าคู่แข่งเขาเก่งกว่า
อย่ามาปากแข็งได้ป่ะตัวเองเต้นไม่ได้ก็เลยกลัวดิ
แต่มุมนู้นไหม
แต่การที่ปั๋มจะเปลี่ยนเป็นการแข่งร้องเพลงเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าสัญญาที่มีไว้จะเป็นโมฆะนะ
เบนควรจะอยู่ใกล้ๆนิวไว้
เคยได้ยินไหมเขาบอกว่าพวกหลงตัวเองแล้วก็ขี้หลีมากๆเนี่ยมันมีโอกาสเป็นเกย์สูง
ไปแล้วนะ อ้าวอย่างนี้มันต้องรอ้
อันนี เราแบบ เคยได้ยินแบบเหมือนพูดเลยเราเคยได้ยินหรือเปล่าว่าพวกที่หลงตัวเองมากๆแล้วก็ขี้หลีอย่างเธอเนี่ย มีโอกาสเป็นเกย์สูงคือเหมือนแบบมีโอกาสเป็นเกย์สูง
วัดอารมณ์เครียดหรืออารมณ์
ไม่เครียดไม่เครียดคือแบบโอ้หาว่าฉันเป็นเกย์จ้ามาเดี๋ยวจะลองอยากลองไหมล่ะจ้า
งง ทำไมทำแพ้ง่ายอย่างเงี้ยแบบเหมือนแบบไม่พอใจนะ
ใช่ก็เลยอยากเต้นอ่ะบอกโหเธอแต่เราจะไม่ได้แบบซีเรียสนะเราจะแบบโหทำไมปั๋มยอมแพ้ง่ายอย่างเงี้ย เขาจะแบบโวยวายตามภาษาเด็กจรจัดของเราอ่ะ
นายมานั่งอะไรตรงนี้
ไปอีกทีนึง
ผมว่าทำเป็นแบบอ่านหนังสือพิมพ์
ไกลๆตาเนี่ย
ทำไม
อะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าแบบสมุดอะไรเงี้ยแต่แบบ
โหทำไมปั๋มยอมแพ้ง่ายอย่างเงี้ย
ไม่ผลักไม่ผลัก
แอบดูไม่แต่แอบดูเขา
เหมือนแบบจับเข้ามา
อย่าลืมนะ
ดึงเข้ามาโหปั๋มทำไมปั๋มยอมแพ้ง่าย
ทำไมปั๋มยอมแพ้ง่ายอย่างเงี้ย
หลายมาก
ไม่ได้ยอมแพ้ง่ายสักหน่อยก็เห็นอยู่ว่าคู่แข่งเขาเก่งกว่า
อย่ามาปากแข็งได้ปะตัวเองอะเต้นไม่เป็นแล้วมาโวยวาย เนี่ยโอ๊ย ไอ้บ้าเลย
แต่การที่เธอเปลี่ยนมาเป็นร้องเนี่ย
แต่การที่เธอเปลี่ยนมาเป็นร้อง
ทั้งหมดเนี่ยเราพูดด้วยแซวนะแบบอย่าปากแข็งได้ป่ะตัวเองเต้นไม่เป็นนะดิเลยเปลี่ยนมาเป็นร้อง บีทต้องเปลี่ยนแล้วนะตัวเอง ปากแข็งนะดิถึงเปลี่ยนมาเป็นร้อง แต่การที่เธอเปลี่ยนมาเป็นร้องเนี่ย ก็ไม่ได้แปลว่า เดทของเราจะเป็นโมฆะนะจ๊ะ ปั๋มหนีปึ้ง เข้าใจป่ะเราต้องโลมเลียเขาตลอดเวลาไปอีกทีนึง เอาแค่
ทำไมเธอยอม
ไม่ได้ยอมซะหน่อย
ไม่ได้ยอมสักหน่อยก็เห็นอยู่ว่าคู่แข่งเขาเก่งกว่า
แล้วปากแข็งได้ปะ
บอสฟังจากที่เขาพูดดิเขาปากแข็งที่เขาเปลี่ยนเพราะอะไรเราเข้าใจว่าเขาเปลี่ยนเพราะอะไร
พ่อเขาแพ้
ใช่เพราะเขาเต้นไม่เป็น
อ๋อ
พอเขาเต้นไม่เป็น เราที่เขากลัวแพ้ว่าเขาเต้นไม่เป็นปุ๊บพอเรารู้ว่าเขาเต้นไม่เป็นปุ๊บ และอีกอย่างหนึ่งที่เรากลัวคือการที่คุณเปลี่ยนอ่ะคุณต้องการทำให้เดทของเราเป็นโมฆะใช่ไหม พอยต์มันอยู่แค่นี้เราจะไม่ลืมบทเลย
อ่ะส่งมา
ไป
ไม่ได้ยอมสักหน่อยก็เห็นอยู่ว่าคู่แข่งเขาเก่งกว่า
อย่ามาปากแข็งได้ปะ ตัวเองเล่นไม่เป็นก็เลยกลัวดิแต่การที่เปลี่ยนมาเป็นร้องเพลงเนี่ย
ช้าๆไม่ต้องรีบแต่การที่เปลี่ยนเป็นแล้ว
ก็ไม่ได้แปลว่าสัญญาที่เรามีไว้จะเป็นอันโมฆะนะ
ปั๋มจับมือเบี่ยงออกไปเลย
เหวี่ยงทิ้ง
ลงเร็วกว่านี้ สัญญาไหม จะเป็นโมฆะนะจ๊ะ เข้ามาใกล้ๆอย่างนี้เลย อ่ะ
ไม่ได้แปลว่าจะเป็นโมฆะนะ
เคยได้ยินไหม
เรื่องมากจริงเจ๊
เขาบอกว่าพวกหลงตัวเองแล้วก็ขี้หลีมากๆอย่างเธอ มันมีโอกาสเป็นเกย์สูง
มีโอกาสเป็นเกย์สูงเน้นๆเลย
มันมีโอกาสเป็นเกย์สูง
งั้นไม่ส่งไม่หันออกแล้วหันไปหาเขาก็ได้หรือหันส่งคนดูก็ได้
มันมีโอกาสเป็นเกย์สูง
อ้าว อย่างนี้มันต้องลอง
ก็ลองสิจ้านะจ้า
แล้วสิจ๊ะนะจ๊ะมันจะไปยากอะไรทำไมไม่
พอเขาเริ่มลองสิจ้าปุ๊บนิวลุกขึ้นยืนดูเลยนะพอเขาเริ่มเต้นปุ๊บนิวแบบ
แล้วสิจ๊ะนะ
เขาไปจีบคนนั้นน่ะจริงๆหนูต้องเห็นอยู่ในสายตาตลอดนะ
ไปยากอะไรทำไมไม่ลอง
ปุ๊บ แล้วหนูมองเงี้ยปุ๊บพอ
ที
ลุกไปเลยได้
เขา ลุกอยู่แถวเนี้ยดูแถวเนี้ยแล้วก็แบบ เจือนๆอยู่แถวเนี้ยนะคะอ่ะก็ลองสิจ้าปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
บอสจะไปจบตรง mini stage
ไกลลึก
ลองสิจ้าแล้วมันจะมีท่อนหนึ่งที่บอสจะดึงปั๋มมาที่แบบตรง intro ดนตรีอ่ะ แล้วดึงปั๋มมาแบบสมมติ
ตอนจบเหรอครับ อ๋อระหว่างเพลง
บอสมาลองสิจ้าหน้าจ้าอะไรก็ว่าไปปึ้ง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 แล้วก็หันมา น้องเอ๋ยน้องเอ๋ยน้องเอ๋ยแต่ดีเราก็อยู่กับปั๋มนี้แล้วพอถึงดนตรีใช่ป่ะแล้วเราก็ดึงมาอย่างนี้ปึ้งปึ้งปั๋มก็จะเป็นแนวแบบเฮ้ย แบงช่วยด้วยอะไรก็ว่าไปตะโกนเลยแล้วเราก็ไปอยู่ตรง mini stage พอตรง mini stage เนี่ยมันก็จะเป็นเต้นเหมือนแบบ
เราสิจ๊ะ
เหวี่ยงมาเหวี่ยงปั๋มออกไปแล้วดึงปั๋มเข้ามาแล้วปั๋มก็แบบเฮ้ยคือแบบไม่ได้มีความสุขเลยนะแต่แบบแต่ท่าหนูต้องสวยพอหลังจากนั้นปั๋มก็จะหนีกลับ ผลักบอสออกไปปุ๊บแล้วปั๋มก็หนีกลับ ปั๋มหนีกลับท่อนแถวแถวนี้ น้องจะทิ้งพี่ลงหรือเปล่าตรงนี้วิ่งหนีกลับละ
น้องจะทิ้งพี่ลงหรือเปล่า
ใช่แล้วเราก็อยู่ตรงนี้เราไม่ตามเรารู้ว่าเถอะเอ้ยไก่ลูกไก่ในกำมืออะไรวะหนีเราไม่พ้นหรอกชอบเราดิเราคิดว่าเขาชอบเรา
ไม่ลงหรือเปล่า
ใช่แล้วเราก็อยู่นี้แล้วเราก็แบบน้องสิจ๊ะน้องลองเหอะน้องลองเหอะน้อง น้องสิจ๊ะจบพอจบท่าเสร็จปุ๊บเราก็ค่อยเดินกลับไปพร้อมใช้ไมค์พูด เพราะ
ขอใช้ไมค์ลอง
ตอน mini stage ใช้ไมค์ร้องพูดเลยว่าแบบ ทำตามสัญญาดิปั๋มไปเดทอะไปเดทไปเดท กลับมาที่เวทีใหญ่
อ๋อ
แล้วปั๋มก็มาอยู่ตรงเวทีใหญ่อ่ะสมมติบอสกลับมา ปั๋มกลับมาแล้วปั๋มกลับมาวิ่งมาตรงกลาง วิ่งกลับมา แล้วไปอยู่กับ ปั๋มวิ่งกลับมา อยู่ตรงกลางนั่นแหละอ่ะไปบอสไป
ทำตามสัญญาที่ปั๋มไปเดทไปเดท เดทอะเดทอะ
ปั๋มหนีวิ่งไปหาเบน อย่าหันหลังปุ๊บพอมาถึงนี้ก็เตะปุ๊บ
ให้เบนตัดสินใจให้ดีกว่าว่าปั๋มควรไปเดทกับบอสจริงๆเหรอ
ควรไปไหมเบนจำได้ไหมเขาควรไปไหม
เหมือนไม่ค่อยสนใจแบบไปก็ไปก็ได้
เออก็ให้เขาไปไปดิก็สัญญาไว้แล้วไม่ใช่เหรอ
ไปที่สัญญาแล้วไม่ใช่เหรอ
ไปบอสจังหวะนี้เลยไม่ต้องพูดมากไปเลย
ต้องพูดมากเลยไปเลย
ไปทางนู้นไปนู้นไปนิวมอง เดินตามด้วยเพื่อส่งให้ชัดว่าแบบ ไปทางนู้นมองตามข้างนอกเขา
ค่ะ
เขาไปแล้วห่อเหี่ยว
แล้วที่เหลือ
ที่เหลือก็